อ่ะโอเคค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนพาทีบทต่อไปคือบทที่เท่าไหร่
บทที่สิบเอ็ดค่ะ
อ่าอ่านแล้วยังคะ
อ่านแล้วค่ะ
เอาหนังสือขึ้นมา
เอาขึ้นมาแล้วค่ะ มันหนูก็เปิดหน้าสิบเอ็ดแล้วด้วยค่ะผมก็ด้วยครับ
โอเคค่ะ เอาขึ้นมาเลยคะเอาหนังสือพาทีขึ้นมา วันนี้เราจะเรียนพาทีบทที่สิบเอ็ดกัน
เอาสิบเอ็ดยังไม่ได้อ่านค่ะครู
ชื่อบท ชื่อบทว่าอะไรคะ
ส่งข่าวเล่าเรื่องค่ะ
อ่าส่งข่าวเล่าเรื่อง ให้ครูเบนได้เวลาอ่านสิบนาที อ่านเลยค่ะ ครูเบนให้เวลาอ่านสิบนาที อ่ะคราวนี้ครูเบนอยากให้น้องเปิดกล้อง ใครสะดวกเปิดกล้อง เปิดกล้องให้ครูเบนดูหน่อยค่ะว่ากำลังอ่านหนังสืออยู่ไหม อ่ะเนาะ
ต้องไม่ได้อะครับ เปิดกล้องไม่ได้
อะไรนะคะ
เรื่องเท่าไหร่ครับ
หน้าที่เท่าไหร่เอ่ย หน้าที่เท่าไหร่ลูก หน้านั้นแหละ หน้าเท่าไหร่ หน้าเท่าไหร่ลูก เลขหน้าเท่าไหร่ นั่นแหละเลขอะไร หนึ่งร้อยสามสิบหกค่ะ อ่ะเปิดกล้องหน่อยค่ะ ดูซิว่ากำลังอ่านหนังสือไหม
เปิดกล้องไม่ได้ครับ
ใครเปิดไม่ได้ไม่เป็นไร คนที่เปิดได้อะ เปิดกล้องเลย เดี๋ยวใครเปิดกล้องเดี๋ยวคุณครูเบอร์บวกคะแนนเพิ่มให้ห้าคะแนน กิติยาเปิดทันทีเพราะว่าบวกให้ห้าคะแนน เปิดดังปุ๊บเลยดู
ครูครับ
พลวัตกันปุ๊บปุ๊บปุ๊บเห็นไหม <laughs> ยิ้ม เอาอ่านหนังสือค่ะ เอาเร็วใครเปิดกล้องเดี๋ยวให้ห้าคะแนน เปิดเร็ว ถ้าใครเปิดได้นะ
เราวินิพาเปิดกล้องไม่ได้ค่ะ ผมเปิดกล้อง
ได้ไม่เป็นไรค่ะ
ครับผมใส่ชุดนอนอยู่
คนที่เปิดไม่ได้ไม่เป็นไร แต่คนที่เปิดได้แต่ไม่เปิดนี่แหละ
ครูครับจะให้ผมใส่จะให้ผมเปิดกล้องทำไมผมใส่ชุดนอนอยู่
อะไรนะ อะไรนะพีระเดช
จะให้ผมเปิดกล้องทำไมผมใส่ชุดนอนอยู่
ก็ไม่ต้องเปิด แต่ถ้าใครเปิดได้ให้ห้าคะแนน ไม่ต้องเปิดก็ได้ เปิดให้คุณครูได้เห็นหน้าบ้างแล้วว่าน้องกำลังอ่านหนังสือไหม เนี่ยน้องปิดกล้องนี่เหมือนคุณครูนั่งคุยนั่งพูดอยู่คนเดียวเลย เออ เห็นไหมเปิดกล้องคุณครูจะได้เห็นว่าน้องกำลังอ่านหนังสือจริงๆ ไม่โกหกคุณครูเห็นไหมคะ พี่เดชน้องก็เอาแต่หน้าเลย เห็นแต่หน้าอย่างเดียวก็พอ ไม่ต้องให้เห็นตัวเห็นแต่หน้า เออแบบนั้นแหละ อ่านหนังสือเลยค่ะ เดี๋ยวถามนะคะ เดี๋ยววันอังคารหน้าครับชุมนุมเข้าเรียนด้วยนะคะ เริ่มเก๋แล้วจริงแหละกูเป็น ลืม เออ
หน้าไหนครับ
หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดใช่ไหมลูก หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดค่ะ
หน้านี้ใช่ไหมครับหน้าบทที่สิบ
ค่ะ บทที่สิบเอ็ด อ่านเลยค่ะ คณะคนหล่อ ผมก็ไม่ตัด
ก็เพราะว่าต้อง
เมื่อไรจะตัด
ตอนนี้ตอนที่ก็จะเปิดเรียนก็ ก็ได้ ไปตัดผมแต่ว่าร้านมันปิด
แล้วร้านปิดทุกวันเลยเหรอ
ไม่ร้านไม่ได้ปิดร้านเปิด
แล้วทำไมไม่ไปตัดร้านเปิดแล้ว
ร้านตัดผมแต่ว่ามันไม่เปิด
เอาก็ต้องมีวันที่ร้านเปิดใช่ไหม
ก็มีวันที่สิบห้า
ก็ไปหามาว่าร้านร้านไหนเปิดก็ไปตัดวันนั้นนะ
วันนั้นครับ
ครับ
ไม่เอาร้านนั้นร้านนั้นนะ ร้านนั้นดีที่สุดแต่ว่ามันปิดร้านเด็ก แต่ผมวันที่สิบห้า
ครูเข้าแล้วค่ะ คุณครูลืมค่ะ คุณครูลืมตารางโทษที นี่ถ้ายังไม่อ่านไลน์ก็ยังไม่รู้ว่าตัวเองมีสอน ทำอะไรคะนะ เป็นอะไร เป็นอะไร
ไอไม่ได้
เอาอ่านหนังสือเร็ว อ่านหนังสือเร็ว อ่ะ
คุณครูครับ สีกล่องนะครับ
ครับ เสร็จแล้วยังคะ ในออนไลน์เสร็จแล้วยัง
ไม่เสร็จครับ
อืมโอเคโอเคอ่าน เพื่อนใครเปิดกล้องเนี่ยให้ห้าคะแนนเลย พัฒนัน สวยแล้วค่ะปูเป้สวยแล้วค่ะ สวยแล้วค่ะ อืมอืม อ่ะใครอ่านเสร็จแล้วบ้างคะ ใครอ่านเสร็จแล้วบ้างคะ ไม่มีใครอ่าบอสเสร็จแล้วใครอีกเสร็จแล้วอีก เสร็จแล้วนะอ่ะเดี๋ยวคนที่กำลังอ่านก็อ่านไปเดี๋ยวคุณครูจะเปิดวิดีโอ เรื่องส่งข่าวเล่าเรื่อง ให้เพื่อนๆในออนไลน์ดู เป็นเรื่องเนื้อหาที่เรากำลังจะเรียนนั่นแหละดูนะคะว่าการกินอาหารแต่ละแบบเป็นยังไง กินอาหารแบบบุฟเฟ่เป็นยังไง กินอาหารแบบโต๊ะจีนเป็นยังไงกินอาหารแบบค็อกเทลเป็นยังไงเดี๋ยวคุณครูถามนะคะ แล้วก็การใช้ช้อนกลางทำไมต้องใช้ช้อนกลางในการรับประทานอาหาร เพราะอะไรถึงเราต้องใช้ช้อนกลาง เดี๋ยวคุณครูถามนะคะเดี๋ยวคุณครูให้ดูวิดีโอก่อน ไหนอะวิดีโอหายไปไหนแล้ว มีแต่ร้อนไดอารี่วิดีโอหายไป ในวิดีโอของคุณครูไปไหนแล้วเมื่อกี้ยังอยู่นี่ อืม
เฮ้ยจอนั้นผมเห็นนะครับ
อะไร
โจทย์ปัญหาการคูณ
ไม่ใช่มัน เออใช่ใช่ใช่ อันอันนั้นแหละอันนั้นแหละ
อะไร อันนั้นอะไร
ไม่ใช่ ไม่ แต่ไอ้นั่นไอ้อันไม่ใช่อันเดียวกันอันนี้ ไม่ใช่การไม่ใช่
ส่งข่าวเล่าเรื่อง
โอ้เรื่องข่าวเรื่องเรื่องแล้วก็เยอะ
สวัสดีครับน้องๆ วันนี้มีจดหมายมาอ่านให้ฟัง เป็นจดหมายที่พัดเขียนถึงก้อง แต่ก่อนที่เราจะไปฟัง เรามาดูคำศัพท์ที่น่าสนใจกันก่อนนะครับ เริ่มจากคำแรกคือ โต๊ะจีน
เอาดูเร็วค่ะ
หมายถึง การกินเลี้ยงแบบจีนเป็นโต๊ะกลม สิบถึงสิบสอง ที่นั่ง มีพนักงานคอยบริการเสิร์ฟอาหารตามโต๊ะจนครบตามรายการที่เจ้าภาพกำหนด
ก็เดี๋ยวมาเนี่ยกับอีโคเนี่ยแต่ว่า
โต๊ะจีนล่ะ นั่งหลายคน
เออครับ
ขโมง หมายถึงพลุ่งออกมาพร้อมกันมากๆ เช่น ควันขโมง
ก็เป็นเรือไฟฟ้านี่แหละ
ค็อกเทล หมายถึง งานเลี้ยงแบบหนึ่งที่ไม่นั่งโต๊ะกินอาหาร เสิร์ฟเฉพาะเครื่องดื่มและอาหารว่าง
โอ้โหอยากกินในในนั่นอุ้ยอยากกิน
บริกร หมายถึงผู้ให้บริการแก่ลูกค้า
ผู้เอาไปเสริมใครกับลูกค้าใช่ไหมกับคุณครู
แยม หมายถึงอาหารมีรสหวาน ทำโดยเคี่ยวผลไม้กับน้ำตาลจนข้น มักใช้ทาขนมปัง เนย หมายถึง ไขมันหรือน้ำมันที่ทำจากนมสัตว์ มีทั้งเหลวและแข็ง
โอ้อยากกิน
เสิร์ฟ หมายถึง ยกอาหารหรือเครื่องดื่มมาบริการ
อยากกิน
อาหารบุฟเฟ่ต์หมายถึง งานเลี้ยงที่จัดอาหารและเครื่องดื่มไว้ให้บริการตนเอง เราลองไปดูกันนะครับ ว่าพัดเขียนถึงก้องว่าอย่างไรบ้าง ก้องเพื่อนรัก ผมเข้ากรุงเทพมาเกือบเดือน เพิ่งมีเวลาว่างเขียนจดหมายถึงเพื่อนๆ เรื่องเที่ยวไว้เดี๋ยวผมจะกลับไปเล่าให้ฟัง เพราะอยากให้เห็นรูปด้วย ผมจะเล่าเรื่องการรับประทานให้ฟัง มื้อแรกที่บ้านคุณย่า อาหารทุกจาน แม้แต่ถ้วยน้ำพริก น้ำปลาจะมีช้อนกลางวางไว้ในจานหรือถ้วยไม่ใช้ปะปนกัน น้องๆลองคิดสิครับว่าทำไมเราถึงต้องใช้ช้อนกลางในการตักอาหาร
เวลาคนไม่สบายมันจะติดกัน
อืม
มาฟังคำตอบกันเลยนะครับ ที่เราต้องใช้ช้อนกลางตักอาหาร ก็เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้ติดโรคกัน และคนอื่นจะได้ไม่รังเกียจครับ
ใช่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 
รู้ถึงประโยชน์ของช้อนกลางแล้วก็มาฟังจดหมายของพัดกันต่อเลยนะครับ มีอยู่วันหนึ่ง คุณอาพาผมไปเที่ยวทะเล ผมและคุณอาพักค้างคืนที่โรงแรม มื้อเช้าทางโรงแรมมีอาหารไทยและอาหารฝรั่งให้เลือก ผมเลือกอาหารฝรั่ง โดยทาเนยบนขนมปัง แล้วทาทับด้วยแยมสีแดง แล้วหย่อนลงไปในเครื่องปิ้ง
ไม่ได้ครับเพราะว่าไม่ใส่ในนั้นก่อน
สักพัก ควันขึ้นขโมง เจ้าหน้าที่รีบวิ่งมาดูแล้วชักปลั๊กออกทันที
ก็แปลว่าถ้าใส่เย็นกับ
น้องๆลองคิดสิครับ
แปลว่า
ว่าทำไมถึงมีควันขโมงขึ้นมาจากเครื่องปิ้งขนมปัง
ใส่ขนมปังก่อนแล้วถึงค่อยใส่เย็น
ต้องต้องทาขนมปัง
ค่อยใส่ ค่อยใส่ก่อน
ทีหลังใช่ไหม
ใส่ทีหลังก่อน เพราะว่าตอนที่มันเป็นไทยใส่เย็นแต่
เอาล่ะครับ ได้เวลาเฉลยกันแล้ว
ใส่ขนมปัง
ที่มีควันออกมาจากเครื่องปิ้งขนมปัง ก็เพราะเนยและแยมหยดลงไปในเครื่องปิ้งขนมปัง ทำให้เครื่องลัดวงจรและเสีย
แต่ว่า
อืม
ที่มันเป็นอันที่แดงไปมันจะ หยดได้
พอมื้อเย็น คุณอาพาไปกินอาหารบุฟเฟ่ต์ตักได้ตามใจชอบ เพราะคิดราคาเป็นรายหัวอยู่แล้ว ผมตาลายเลยน่ากินไปหมดทุกอย่าง
ลองนะ
มันยังมันมันกลับมา
คุณอาบอกผมว่าให้ตักเท่าที่พอกิน
ก็
ไม่อิ่มค่อยไปตักใหม่ เพราะถ้าเหลือจะอายเขา น้องๆลองคิดสิครับ ว่าทำไมอาหารบุฟเฟ่ต์ต้องตักครั้งละน้อยๆด้วย
เพราะว่าต้นตัวสีก่อน
เพราะอะไรคะทำไมต้องตักน้อย
เพราะถ้าเหลือมันจะกลายเป็น
เพราะจะกิน
มาดูกันนะครับ
เพราะจะกินไม่หมดค่ะ
ว่าที่น้องๆคิดไว้จะถูกหรือเปล่า
ๆใช่ไปกิน
การที่เราตักอาหารบุฟเฟ่ต์ในปริมาณที่น้อยก็เพื่อเป็นการชิม ถ้าอร่อยก็ไปเติม ถ้าไม่อร่อยก็จะได้ไม่ต้องไปตักอาหารนี้อีก
ใช่
ใช่แล้วถูกต้อง
จากนั้นผมก็มีโอกาสได้ไปงานเลี้ยงแบบค็อกเทล หรือที่เรียกกันเล่นๆว่าหางไก่กับคุณลุงคุณป้า เนื่องจากลูกของเพื่อนคุณลุงแต่งงาน อาหารในงานเลี้ยงแบบนี้จะทำเป็นชิ้นๆสำหรับจิ้มใส่จาน คนที่มาในงานจะยืนคุยไปกินไป
ไป กินไป
คราวนี้คนเก่งลองบอกสิครับว่าทำไมงานค็อกเทลถึงไม่มีที่นั่งสำหรับทุกคน
ทำไมคะ
เพราะว่ามันมีแล้วก็
เราให้คนแก่นั่ง
นั่งค่ะ
ทำไมไม่มีที่นั่งคะ
เพราะว่า
ให้คนแก่แล้วก็แบบมี
เฉลยก็คือเพื่อให้แขกในงานได้มีโอกาสเดินพูดคุยกับคนอื่นๆครับ
อืม
ใช่ใช่ใช่ yes yes
ใช่
ต่อมาผมก็ได้ไปกินเลี้ยงแบบโต๊ะจีนกับคุณยายและคุณน้าที่บ้านเพื่อนของคุณยาย งานเลี้ยงแบบนี้เขาจะเสิร์ฟอาหารทีละจานระหว่างรออาหารผมเลยเป็นบริกรบริการน้ำให้แก่ผู้ร่วมโต๊ะ เบื่อหรือยังครับผมเขียนมาซะยาวเลยอย่าลืมให้พวกเราอ่านจดหมายด้วยนะบอกเพื่อนๆด้วยว่าผมคิดถึงทุกคนแล้วพบกันเดือนหน้ารักและคิดถึงพัด ฟังจดหมายที่พัดเขียนถึงก้องแล้วเรามาทำ
อ่า ดูแล้ว
หมดเวลาด้วย พวกหน่วยไม่แต่แรกเลย หมดเวลาปั๊บ จบปุ๊บหมดเวลาปั๊บ
If you want to achieve better results, make a great impression, and save time at work, you should get Grammarly.
หมดเวลา แล้วครับ คุณครูคะหมดเวลาแล้วครับ หิวข้าว
ใครหิวข้าว
ออกได้เลยไหมคะ
เดี๋ยวตาร้อนๆไม่เสร็จที่
โอ้ เอาแล้วแล้วนี่หมดเวลาแล้ว
อ่า หมดเวลาแล้วอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเรียนกันต่อแล้วก็วันอังคารหน้าคาบชุมนุม เรามีนัดเรียนคาบชุมนุมกันนะคะ โอเคไหมคะเพื่อสอนจอดคาบนี้อีกครึ่งชั่วโมงนะ เดี๋ยววันอังคารหน้าคาบชุมนุมเดี๋ยวคุณครูจะเรียนอีกครึ่งชั่วโมงอีกสักประมาณยี่สิบนาที
ครึ่งชั่วโมงคือสาม สามสิบนาทีครู
วันอังคารเนาะ
ครึ่งชั่วโมงคือหน้าสามสิบนาทีค่ะ
อะไรนะคะปูเป้
เพราะว่า มันบอกว่าถ้าครูจะสอนครึ่งชั่วโมงก็
อ่ะการบ้านฟัง
ไม่คือเรื่องอะไรเหรอครับ
การบ้าน ให้ไปเขียนคำใหม่บทที่สิบเอ็ดใส่สมุดเหมือนเดิมในบทเปิดดูซิคำใหม่บทที่สิบเอ็ดมีกี่คำ อืม คำใหม่มีกี่คำคะไหน คณะมาไม่ดูหน่อย
สิบห้าคำค่ะ
โอ้เยอะมาก
อะไรนะ เพื่อนบอกว่าอะไรนะ
สิบห้าคำอ่ะ
ไม่ครับ ไม่ไม่เห็นจะมากเท่าไหร่ ถ้าได้เมื่อผมมาแนะนำ
ส่งไหมครับ
สิบสิบห้าคำให้ ให้เขียนสองวันให้เขียนวันนี้กับพรุ่งนี้ให้เขียนวันอังวันอังคารกับวันพุธการบ้านสองวัน
ต้องส่งไหมคะ
วันอังคารกับวันพุธสองวันเป็นการบ้านนะคะเขียนคำและความหมาย
น่า
เขียนคำและความหมายใส่สมุดเหมือนเดิม
เพลงไหน
หัวข้อเขียนว่าคำใหม่บทที่สิบเอ็ดแล้วก็เขียนคำความหมาย
คุณครูคะต้องส่งไหมคะ
ค่ะ ส่งค่ะ แต่ส่งได้ถึงวันพรุ่งนี้ส่งได้ถึงวัน พุธเลยการบ้านนี้ให้สองวันคือวันอังคารกับวันพุธ โอเคไหมคะ
คุณครูคะ
ค่ะ
ทำกี่ข้อคะ
มีกี่ข้อคะครูเป้มีกี่ข้อเอ่ยเมื่อกี้บอกไปแล้ว
ห้าข้อ
มีกี่ข้อคะ
ห้าข้อค่ะ
สิบห้าข้อก็สิบห้าสิบห้าข้อค่ะถ้าสิบห้าคำก็สิบห้าข้อ อ่าวันนี้เดี๋ยวแค่นี้ก่อนเดี๋ยววันอังคารหน้าคาบชุมนุมเรามาเรียนกันต่อ ไม่ใช่วันพรุ่งนี้พรุ่งนี้ก็เรียนแต่ว่าอังคารข้า
ค่ะสวัสดี ถ้าชุมนุมละที่เท่าไหร่เหรอคะ
ไม่อ่าพรุ่งนี้ก็เรียนคือมีคาบไหนของครูเบนก็เรียนเหมือนเดิมแต่วันอังคารหน้าคาบชุมนุมอ่ะน้องอย่าเพิ่งไปพักให้มาเรียนภาษาไทย คาบชุมนุมมาที่หน้านะคะ
ที่คะ
โอเคไหมคะ โอเคไหมลูกอ่ะโอเคค่ะไปพักได้ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้
สวัสดีครับคุณครู
ข้อ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ไปไปพักไป
ทำมาได้สิบสองพัน
อะไร จะไม่ลงก็ได้นะนั่งทำงานก็ได้นะ เอามิดลืม